ใจเย็นนะครับเพราะ you is the best ใจเย็นนะครับตอนนี้ใจมัน red ช่วยเบาๆนะครับเพราะ you is the best ให้เธอรู้เอาไว้ผมจะพาไปเดทใจเย็นนะครับเพราะ you is the best ใจเย็นนะครับตอนนี้ใจมัน red ช่วยเบาๆนะครับเพราะ you is the best ให้เธอรู้เอาไว้ผมจะพาไปเดทเห็นว่าเธอส่งยิ้มมาเหมือนมีใจ เห็นเธอมองแบบเนี้ยนี่เธอคิดไง ถ้าไม่ติดอะไรก็จะทักไป ก็แล้วในคืนนี้ตัวของเธอนั้นมันจะกลับยังไงคือแบบว่าผมยังว่างจะไปส่งนะ ถ้าเกิดว่าคิดเหมือนกันจะไม่พูดละ คืนนี้จะเอายังไงเนี่ยผมคิดละ ให้เธอนั้นได้เตรียมใจไว้ให้ดีนะ เห็นเธอปั๊บปั๊บมาโดนใจแบบชัดชัดๆมันกับว่ามันโดนซัดคือตอนนี้ผมมองเธอไม่หยุดนะครับเห็นเธอจับจับใจมันเต้นแบบฟับฟับอยากจะเข้าไปทักทักคือตอนนี้อยากรู้มีแฟนหรือยัง และเธอชอบบ้างไหมผมมีดิสนีย์และเธอชอบหรือเปล่าแบบสไปดี้เธอจะเป็นมินนี่ผมคือมิกกี้ คือแบบว่าผมแม่งชอบเธอสลาเด ใจเย็นนะครับเพราะ you is the best ใจเย็นนะครับตอนนี้ใจมัน red ช่วยเบาๆนะครับเพราะ you is the best ให้เธอรู้เอาไว้ผมจะพาไปเดทใจเย็นนะครับเพราะ you is the best ใจเย็นนะครับตอนนี้ใจมัน red ช่วยเบาๆนะครับเพราะ you is the best ให้เธอรู้เอาไว้ผมจะพาไปเดทหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ห้าหกถ้าเอาตรงๆก็ชอบเธอทั้งหมด มีปุ่มเทใจผมนี่แหละก็จะกด คือแบบว่ามีเท่าไหร่ผมแม่งก็ให้เธอหมด คือแบบโดนตาเธอเข้ามาก็โดนใจ รู้สึกตัวชาเหมือนในเมของเธอแม่งมาผ่านตอนเธอเดินมาใจมันเต้นมันสั่นที่ผมต้องทำไงจะบอกลาคงทำใจไม่ได้ไม่อยากให้เธอไปขึ้นหิ้งผมไม่ยกให้เธอเป็นที่หนึ่งในใจไม่ค่อยซิ่งแต่ถ้าเธอเรียกหาก็จะปิดอย่างไวไม่นิ่งตอนเจอเธอไม่ต้องเก็บอาการไม่ทิ้งเพราะตัวเธอนี่แหละคือทั้งจักรวาลแล้วเธอชอบบ้างไหมผมมี Netflix แล้วเธอชอบหรือเปล่าแบบโปตาริกเธอจะเป็นมินนี่ผมคือมิกกี้ คือว่าผมแม่งชอบเธอสลาเด ใจเย็นนะครับเพราะ you is the best ใจเย็นนะครับตอนนี้ใจมัน red ช่วยเบาๆนะครับเพราะ you is the best ให้เธอรู้เอาไว้ผมจะพาไปเดทใจเย็นนะครับเพราะ you is the best ใจเย็นนะครับตอนนี้ใจมัน red ช่วยเบาๆนะครับเพราะ you is the best ให้เธอรู้เอาไว้ผมจะพาไปเดท